อ้าวสวัสดีครับสวัสดีวันนี้มาพบกับผมบอยเศรษฐีนาคราชอีกแล้วนะครับนี่ชมเพลินเป็นเพลินครับคลิปนี้ใช้เวลาไม่นานนะบอกก่อนนะไร่ละ 230,000 ในบรรยากาศอย่างนี้เลยมีบ่อน้ำติดถนนคอนกรีตด้วยนะนี่เดี๋ยวผมพาไปดู15 ไร่บอกกันเลยนะ15 ไร่30 ตารางวาโฉนดคุดแดงเรียกได้ง่ายว่า15 ไร่แล้วกันเนาะนี่วิวอย่างนี้เลย นี่คือด้านหน้านะข้างหลังเป็นท้องทุ่งนาไร่ละ 230,000 หมดนี่ 3.45 ล้านบอกกันเลย 3.45 ล้านอยู่ที่อำเภออู่ทองสุพรรณบุรีเดี๋ยวข้างหลังไม่มีภูเขาด้วยนะครับนานๆจะมีแปลงสวยๆอันนี้เอาไปทำ ไร่นาสวนผสมได้เลยไร่นาสวนผสมก็คือมีครบอยู่ในนั้นมีไร่มีนามีสวนปลูกบ้านได้อะไรได้อะนะ น้ำไฟอยู่ใกล้ๆนี่เลยเดี๋ยวพาไปดูใจเย็นๆใจเย็นๆนะครับผมว่ามันเป็นแปลงที่โอเคนะนานๆจะมาเจอแปลงที่มันอุดมสมบูรณ์อย่างนี้นะครับขอบเขตก่อนเลยนะขอบเขตเลย เดี๋ยวพาไปดูข้างหลังถนนอยู่ข้างหลัง อันนี้คือด้านหน้านะธงอันนี้นะครับตรงไปเลยเป็นท้องนาสุดเลยบอกไว้ก่อนนะประมาณ400 เมตร นี่นะด้านลึกนะ แล้วก็ด้านกว้างนี่ประมาณเกือบ100 เมตรที่ผมจอดรถด้านหน้าเนี่ยอันนี้คือด้านหน้านะถนนคอนกรีตอยู่ตรงนี้ อันนี้เป็นทางย่อยนะ เนี่ยเขตถนนเขากว้างนี่แหละเป็นท้องนาทั้งหมดเลยนะครับก็ลองดูนะผมว่าเป็นอีกหนึ่งแปลงที่ผมว่าโอเคเลยอะไร่ละ 230,000 นะกดเครื่องคิดเลขเฉลี่ยออกมาแล้วนะเอา 3.45 ล้านตั้งเลยหารด้วย15 ไร่ออกมา 230,000 คุดแดงด้วยแล้วก็น้ำไม่เคยท่วมนะครับไม่มีประวัติน้ำท่วมเจ้าของขายเพราะว่าหนี้สินเอาง่ายๆตรงๆไม่ต้องไปอ้อมค้อมอ้อมโลกขายเพราะหนี้สินนะด้วยปัญหาเศรษฐกิจโควิดอะไรต่างๆเขาทำนาอยู่นะที่เป็นท้องนาทั้งหมดง่ายๆวันนี้ผมไม่ได้พาเดินข้างในนะไม่ได้พาเดินข้างในพาดูแต่ข้างหน้า เนี่ยบ่อเนี่ยประมาณ20 คูณ 20 เมตรประมาณนะ20 คูณ 20 เมตรนะ20ประมาณนะแล้วก็ลึกประมาณ20นะประมาณ1งานนะประมาณคร่าวๆแล้วกันเนี่ยบ่อเนี่ยประมาณ1งานน้ำยังใสอยู่เลยนะผมรีวิวต้นเดือนมิถุนายนนะครับฝนยังไม่เต็มที่อ่ะเดี๋ยวเราเดินไปดูหน่อยที่มันเป็นยังไงบ้างแค่เห็นบ่อน้ำนี่ก็ไม่อยากจะไปไหนแล้วใช่ไหมแปลงนี้นะใครชอบฝากพิมพ์เลข999ให้ผมหน่อยเนาะ999ให้ผมหน่อยเนาะจะได้ เป็นกำลังใจในการทำคลิปกันห้อมล้อมไปด้วยต้นยูคานะนี่ยูคา เห็นสายไฟไหมอันนี้สายไฟเขามาทำการเกษตร ส่วนใหญ่เขาเจาะเนาะบ่อน้ำบาดาลกันนะเจาะบ่อน้ำบาดาลกันเนี่ยไฟฟ้าที่ออกมาเนี่ยนะบ้านคนนี้อยู่แถวนู้นรอบๆข้างป่ะเดี๋ยวไปเดินดูกันนะครับ ต้นตาลเพียบเลยนะต้นตาลขึ้นเต็มไปหมดเลยนะ เดี๋ยวเดินไปเรื่อยๆจะได้เห็นว่ามันเป็นไงกันบ้างรอบบ่อนี่ปลูกต้นยูคานะ ได้ยินเสียงลมไหม เนี่ยดูยอดยูคาดิ ปลิวสวายเลยอะนะครับ นี่ที่เป็นนาข้าวทั้งหมดเลย ข้างหลังนู่นนะเป็นหุบเขาเห็นป่ะเป็นหุบเขาเต็มเลยนะหุบเขาเยอะเลยอันนี้เขาเจาะบ่อน้ำบาดาลกันเขาเจาะไว้แล้วนะเนี่ยเขามีบ่อน้ำบาดาลไว้แล้วล่ะเราก็สบายอะนะ เนี่ยน่าจะเป็นบ่อน้ำบาดาลที่เขาเจาะขึ้นมาเป็น submerse pump นะครับ เห็นไหมที่เป็นนาทั้งหมดเอาง่ายๆที่เป็นนาทั้งหมดดูไม่ยาก นี่ เดี๋ยวพาไปดูถนนก่อนเดี๋ยวจะหลายคนว่าจะเป็นยังไงบ้างที่ผมยืนอยู่นี่คือสาธารณะนะถนนเขากว้างพอสมควรนะไม่ใช่ถนนดินอย่างนี้นะไม่ใช่นะอันนี้มันอยู่ด้านในนะครับ นี่ ไปถึงธงตรงนู้นที่ผมบอกอะนะโอ้โหลมเย็นเลยอะจริงๆภูเขาหมดเลยนะมันมีต้นไม้ปิดไว้อะนะนี่เห็นไหมเห็นไหมเห็นไหม ยันสุดลูกหูลูกตานู่นเลยท้องนาทั้งหมดข้างๆนี่เขาปลูกอ้อยปลูกข้าวโพดเลยเขาก็ไม่รู้นะของเรานาทั้งหมดเลยนาทั้งหมดนี่ยันบ่อน้ำข้างหน้า นี่แล้วก็รอบด้วยต้นยูคา ป่ะเดี๋ยวพาไปดูนะครับไฟฟ้าบอกแล้วนะไฟฟ้าเขาลากหน่อยเดียวเป็นไฟฟ้าของการเกษตรส่วนใหญ่เขาจะเป็นหม้อเกษตรอะพูดง่ายๆประปานี่ส่วนใหญ่เขาใช้บาดาลเจาะน้ำมาทำการเกษตรกันแล้วก็ประปาหมู่บ้านไม่มีนะเป็นประปาทำการเกษตร ข้างหน้าที่ผมยืนนี่คือสาธารณะนะสาธารณะหมดเลยมีร่องน้ำด้วย แต่น้ำยังไม่มีเพราะฝนยังไม่มาเนี่ยมีร่องน้ำอันนี้สาธารณะนะแสดงว่าที่เรานี่ติดสาธารณะนะครับ ฝั่งนี้ก็สาธารณะนะ นี่ สาธารณะ นี่คือถนนคอนกรีตของเรานี่ติดถนนคอนกรีตแหละถนนเขาไม่ได้ทำเต็มที่ไงแค่นี้ก็พอเหลือแหล่แล้วนะนี่ให้ดูก่อน หมุนซ้ายแลขวาก่อน ออกไปไม่ไกลครับออกไปไม่ไกลเนี่ยอยู่ที่บ้านโค้งนะบ้านโค้งอำเภออู่ทองสุพรรณบุรีเนี่ยมันกว้างพอสมควรนะมันสวนก็ได้ออกไปก็ประมาณสัก ไม่เท่าไหร่อ่ะ ปั๊มน้ำมันบางจากอยู่ตรงนี้เองบางจากพระพาชัยเนี่ย ก็ประมาณสัก เท่าไหร่ดี 2-3 กิโลเองปั๊มบางจากพระพาชัยอ่ะนะนี่คือถนนทางเข้ามาเนี่ยนะมันก็จะมาอย่างนี้ เพราะฉะนั้นของเรานี่คือติดสาธารณะแต่เพียงแต่ว่าอย่างที่พูดไปพูดซ้ำเดี๋ยวหลายคนไม่เข้าใจว่าเอ๊ะทำไมมันถึงไม่ติดคือถนนก็ทำแค่นี้พอแต่ที่เขาเว้นวรรคไว้เยอะมาก ไฟฟ้านี่เห็นไหมเห็นบ้านคนไหม รู้สึกมีรถมาหรือเปล่ารถมาข้างหลังผม ไฟฟ้าอยู่ข้างหน้านี่เองนะเนี่ยเสาไฟเต็มเลยเดี๋ยวหลบรถก่อนครับ แถวนี้เขาปลูกอ้อยกันปลูกอะไรกันนะ เดี๋ยวให้รถไปก่อน รถเขาก็มากันปกตินี่เดี๋ยวผมซูมให้ดูเดี๋ยวท่านดูบ้านคนนะผมซูมก่อน ปึ๊บ นี่ส่องในบ้านเลยเห็นไหม เนี่ยบ้านเพียบเลยนี่ก็มี เห็นป่ะ ตรงนู้นก็มีนี่เดี๋ยวไปดูตรงนู้นกัน เห็นเสาไฟไหมเสาไฟเต็มเลยเห็นไหม นี่เห็นบ้านคนไหม เห็นยังวิเดี๋ยว ผมหมุนตัวก่อนหมุนกล้องก่อนแน่เห็นไหมบ้านคนก็มีอยู่เยอะเหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้นไฟฟ้าประปานี่ไม่ได้ไกลเลยอยู่ตรงข้างหน้าผมเนี่ยประมาณ100 กว่าเมตรก็ถึงแล้วเพราะฉะนั้นบ้านคนมียิ่งออกไปยิ่งบ้านคนเยอะ นะครับสองฝั่งคลองเขาเรียกว่าคลองแล้วกันก็ห้อมล้อมด้วยต้นยูคา ดูมันปลิวดิลมมันพัดอ่ะนะ เพราะฉะนั้นใครที่ชอบบรรยากาศแบบลูกทุ่งลูกทุ่งนะก็ลองมาดูราคานี้แทบไม่ได้ลดแล้วนะเพราะว่าตั้งมากไม่ได้ราคาช่วงนี้เศรษฐกิจอย่างนี้โควิดอย่างนี้จะไปขาย5 ล้านแล้วมันลดเหลือ3 ล้านยากครับ ไม่ได้ดูที่เพิ่งต่อรองนะพูดตรงๆนะครับให้มาดูที่ก่อนแล้วค่อยต่อรองพอได้บ้างนะแต่ไม่ได้โอ้โหอะไรมากมายมหาศาลนะครับ ได้บ้างนะไม่ใช่ไม่ได้เดี๋ยวจะกลายเป็นว่า จะเอาคำพูดผมมาเล่นไหนบอกไม่ได้ไหนบอกได้มั่วไปหมดคือได้บ้างไม่เยอะไม่ใช่ว่าต่อเหลือ2 ล้าน1 ล้านแล้วไม่ใช่ลองมาดูก่อนนะเพราะฉะนั้น ที่นาทั้งหมดพูดอีกครั้งหนึ่งข้างหลังผมเนี่ยคือทิศตะวันออก ง่ายๆเลยอยู่ในที่หันออกถนนเนี่ยคือทิศตะวันออก เนี่ย จากกรุงเทพนะมาประมาณ110กว่ากิโลนะจับจากเซ็นทรัลเวสเกตแต่ประมาณ110กิโลมาถึงที่นี่นะประมาณนี้แหละไม่เกินมากมายนักหนาหรอกสูงกว่าระดับน้ำทะเลก็ประมาณสัก40กว่าเมตร40กว่าเมตรนะ เพราะว่ามันไม่ได้ไกลจากกรุงเทพมากนะกรุงเทพบางทีก็ 3-4 เมตรก็มีใช่ไหมล่ะเพราะฉะนั้นก็ประมาณ40กว่าเมตรแต่ประวัติน้ำท่วมไม่เคยมีนะไม่เคยมีประวัตินะครับ ชัดเจนแล้วเนาะถ้ายังไงก็ลองดูผมแนะนำไปดูที่อื่นมาก่อนนะใครที่ชอบบรรยากาศอย่างนี้บ้านสวนโคกทำโคกหนองนงหนองนาอะไรต่างๆทำไร่สวนผสมนี้ไปดูที่อื่นก่อนนะอย่าเพิ่งมาดูแปลงนี้นะครับพอมาดูแปลงนี้แล้วเดี๋ยวท่านจะอึดอัดนะครับต้องไปดูที่อื่นก่อนท่านจะได้มีตัวเลือกเยอะๆไงนะไปดูมาเลย5-6แปลงอะไร10แปลงอะไรที่ท่านสบายใจนะพูดแบบตรงๆไม่ได้ประชดประชันนะ ไปดูแล้วไม่ชอบค่อยมาแปลงนี้ นะไปดูแล้วไม่ชอบค่อยมาอย่าเพิ่งมาแล้วกันถ้ามาแล้วปุ๊บเนี่ยจะลังเลไงเหมือนลองไปดูก่อนถ้ามาดูแปลงนี้ยังไม่ชอบก็ไปดูแปลงอื่นต่อได้ท่านจะได้มีตัวเลือกเยอะๆเลย ขออนุญาต ไม่เดินไปข้างในเดี๋ยวผมซูมข้างหลังให้ดู จะได้เห็น ซูมเป็นที step เลยเนี่ยเห็นไหม เป็น step ไปเลยปื๊ดเห็นไหม นี่เห็นไหมข้างหลังชนที่เขานี่เลย เนี่ยนี่บรรยากาศข้างหลังสุดเลย สุดที่นาเราอะ เห็นปะ นี่เห็นธงปะ วิวสวยอยู่ไกลนะครับอย่าว่าใกล้ๆนะ นี่คือบรรยากาศทั้งหมด อ่ะผมบอยเศรษฐีนาคราชฝากแปลงนี้ไว้ด้วยแล้วกันใครชอบก็ทักเข้ามานะครับพิมพ์999ให้ผมหน่อยเนาะถ้าชอบอ่ะเนาะ ก็สุดท้ายไม่มีอะไรนะครับขออวยพรให้ทุกท่านโชคดีมีความสุขนะร่ำรวยเป็นเศรษฐีมหาเศรษฐีทุกท่านเลยคิดสิ่งใดก็สมปรารถนาเงินทองไหลมาเทมานะหนี้สินก็มาลายไปนะให้หมดหนี้หมดเลยนะหมดหนี้จะมีสินนะสินทรัพย์สินที่เก็บไว้นะครับ ร่ำรวยร่ำรวยทุกท่านเนาะวันนี้จากผมบอยเศรษฐีนาคราชไปแล้วโชคดีมีความสุขนะครับ สวัสดีครับ